สวัสดีครับ จากช่องร้านไก่ทอดบ่าวเบียร์นะครับผมนะฮะวันนี้เราก็ จะหยุดร้านไก่ทอด2วันนะครับผมก็บอก FC ทุกคนนะครับผมแล้วก็บอกกับลูกค้าทุกๆคนด้วยนะครับผม
ข้างหลังข้างหลัง
บ๊ายบายหน่อยเร็วมันใหม่บ๊ายบายหน่อยยิ้มมาเลยยิ้มมากล้องหน่อยเร็ว นะครับวันนี้เราก็ ทำไมถึงหยุดร้านจะเดินทางไปไหนนะครับผม นะฮะก็ วันนี้เบียร์กับครูติ๋วก็จะเดินทางไปบ้านครูติ๋วนะครับไปปีใหม่นะครับผมกลับบ้านครูติ๋วกันนะครับปีใหม่ เพราะว่า ไม่ค่อยมีโอกาสไปนอกเบียร์เลยเนาะเพราะว่าขายแต่ไก่เลยสะมีแต่ครูติ๋วกลับบ้านนะครับผมเบียร์ก็เลย อาศัย โอกาสช่วงแบบโควิดมาด้วยนะครับนะทำให้ ตลาดโต้รุ่งนี้เงียบมากนะครับ มันทำให้เราค้าขายแบบว่ามันลดลง ครึ่งหนึ่งเลยนะครับผมนะฮะ แล้วก็ พี่เตี้ยก็ ยังมีงานทำเหมือนเดิมนะครับเบียร์ก็ให้พี่เตี้ยมาขายข้าวช่วยแม่นะครับผมมาขายข้าวจี่ขายข้าวช่วยแม่ก็ ยังมี รายได้เหมือนเดิมนะครับผมนะฮะเบียร์ก็ไม่ให้พี่เตี้ยแบบขาดรายได้นะครับผม นะฮะก็เดินทางแต่เช้าเลยนะครับก็ฝาก บอกต่อๆหน่อยเด้อนะครับเพราะว่า บ่าวเบียร์กับครูติ๋ววันนี้หยุดนะครับผมเสาร์อาทิตย์นะครับ ร้านไก่ทอดนะครับหยุดเสาร์อาทิตย์ถือว่าพักผ่อนไปในตัวด้วยแล้วก็ไปสวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับผม นะฮะก็จะไป ธุระด้วย ไปหา ญาติ พี่น้องคนที่รู้จักกันนะครับเบียร์ก็ไม่ได้ไปหานานมากแล้วนะครับผม เดี๋ยวไปหาแม่ สร้อยด้วยนะครับไปหาแม่สร้อยนำ ไม่คิดไปหาไอเดียนำอยู่ดอก นะครับ ครูติ๋วก็ตื่นแต่เช้านะ ครูติ๋วเป็นคนขับได้ไหมนี่ เป็นคนละขับรถครูติ๋วด้วยสะครูติ๋วครับ
อืม
ครับคล่องนะครับผม หิวข้าวนะ
กินข้าวจี่อ่ะ
มา ยิ้มนะวันใหม่น้องกินอะไรเนี่ย โอมซีแอปเปิ้ล
เปิ้ลอะไรไม่มีแอปเปิ้ล
แอปเปิ้ลที่ไหนเนาะอันนี้ไม่แอปเปิ้ลเด้อ
เปิ้ล หลังรถหลังมะนาว
นะครับงั้นก็เดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้ทุกคนได้รับชมกันเหมือนเดิมนะครับมันก็คิดถึงกันบ้างนะครับวันนี้หยุดร้าน2วันนะครับผมนะฮะ ก็พูดละเดี๋ยวกลับมาวันจันทร์นะฮะมาสู้กันต่อนะครับ ไม่ต้องมามักไก่ไว้วันอาทิตย์ตอนแรกนี่ พอดีเข้ามาเนาะ มักไก่ไว้เลย มักไก่ไว้วันอาทิตย์ตอนเย็นแล้วก็วันจันทร์ก็ ขายเหมือนเดิมนะครับผมสู้เหมือนเดิมนะครับ บรรยากาศดีๆพี่น้องหนาวๆ
อืม
ไป บ้านนอกก่อนแล้วสิถ่ายคลิปให้เบิ่งว่าเป็นจั่งใดนะครับ ทางเขาเฮือนครูติ๋วนี่
มันไม่ได้บ้านนอกขนาดนั้นลาดยุงลาดยาง
<laughs> ลาดยางอยู่ในป่าทางเข้าไป
มันทางแบบดี
โอเคครับยังไงก็ ขอบคุณทุกคนที่ให้การรับชมนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับบ่าวเบียร์ด้วยนะครับผมไปละ บ๊ายบายสวัสดีครับผม
ไปค่ะ